วันนี้ผมจะมาแนะนำไอเทมเจ๋งๆ ถึง 2 รุ่นด้วยกันครับ ที่จะมาช่วยทำให้เมาส์ gaming ของเพื่อนๆเนี่ยมันจับถือง่ายขึ้นมีความหนึบขึ้นครับ และยังช่วยอัปเกรดให้รูปทรงของเมาส์เพื่อนๆเนี่ยมันเหมาะกับมือเรามากขึ้นอีกด้วยครับเขาจะมาเป็นคู่เลยครับ ก็คือจะเป็น SoSpacer Grips V3 แล้วก็ SHAPE SHIFT นั่นเองครับ จริงๆ หน้าที่ของเขาเนี่ยจะว่าคล้ายก็ว่าคล้ายครับจะว่าต่างก็ว่าต่างกันพอสมควรครับดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าถ้าได้ใช้คู่กันจะค่อนข้างเฟี้ยวพอสมควรครับแบรนด์ SoSpacer เป็นแบรนด์จากแคนาดานั่นเองครับซึ่งจะค่อนข้างโด่งดังในหมู่เกมเมอร์เลยทีเดียวเนาะแต่ว่าถ้าใครอยากสั่งนะครับเราก็ไม่ต้องสั่งจากต่างประเทศให้ยุ่งยากครับเพราะว่าทาง Kemolac เนี่ยเขาได้นำเข้าอย่างเป็นทางการ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางของ Kemolac ได้เลย ซึ่งทั้งเจ้าตัว SoSpacer Grips V3 แล้วก็ SHAPE SHIFT นะครับทาง Kemolac ได้ส่งมาให้ผมรีวิวได้สปอนเซอร์คลิปนี้นั่นเองครับดังนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าจากการไปใช้งานมาเป็นยังไงบ้าง ผมใช้แล้วรู้สึกยังไงนะครับเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยครับ มาเริ่มที่เจ้า SoSpacer Grips V3 กันก่อนเลยครับเขาจะเป็นลักษณะซิลิโคนแบบนี้เลยเอาไว้ติดที่เมาส์เรา เพื่อช่วยเพิ่มแรงเสียดทานให้นิ้วเราขยับน้อยลงนั่นเองครับเราจะจับได้แน่นขึ้น เราจะกดได้แม่นยำขึ้นนั่นเองใน position ที่เราถนัดเนาะเราก็ติดเอาไว้ตรงนั้น ในแพ็กเกจเนี่ยเขามีมาให้ถึง 6 ชิ้นเลยนะครับเพื่อนๆก็สามารถเลือกไปติดตามความถนัดของเราได้เลย มันไม่มีรูปแบบตายตัว บางคนใช้แค่ 2 ชิ้นก็ได้ ติดแค่คลิกซ้ายคลิกขวา บางคนติดทั้งเมาส์เลยก็ได้ใน position ที่เราอยากจะล็อกนิ้วเราเอาไว้นะครับไม่ให้เราขยับไปมาเนาะ feeling ของเขาเวลาจับมันจะเป็นซิลิโคนที่ไม่แข็งไม่อ่อนจนเกินไปครับแล้วก็มีลายเพื่อเพิ่มแรงเสียดทานไม่ให้นิ้วเราขยับง่ายๆด้วย ถ้าให้ผมแนะนำเพื่อนๆลองจับเมาส์ตอนที่เรายังไม่ติดก่อนครับแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันมีจุดไหนที่นิ้วเรามันหลุดโฟกัสบ่อยๆ แล้วก็เราอยากจะล็อกนิ้วเราเราอยากจะช่วยทำให้ position นิ้วเรามันเคลื่อนน้อยลงนะครับเพื่อนๆลองจับดูก่อนในจุดที่ตัวเองถนัด แล้วก็ลองติดไปตรงนั้นก็ได้ แล้วใครรู้สึกว่าพอติดไปแล้วยังไม่ชอบนะครับเราก็แกะแล้วก็เลื่อน position เอาได้เลยนั่นเอง ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นคนนิยมติดกันนะครับก็จะเป็นบริเวณคลิกซ้ายคลิกขวานั่นเอง ซึ่งในวันนี้ผมก็ติดแบบคลิกซ้ายคลิกขวาแบบที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนี้เช่นกันครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างรูปนะครับเราสามารถติดได้หลากหลายแบบมากๆ เพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องติดแบบผมก็ได้นะครับคือเราจะติดที่ position เดียว 2 อันเลยเป็นคู่เลย เราจะติดตรงไหนก็ได้ที่เราอยากจะเสริมความเสียดทานความลดการเคลื่อนไหวตรงนั้นนะครับเราก็สามารถไปติดไว้ได้เลยเพื่อนๆอาจจะติดที่นิ้วโป้งที่นิ้วนางก็ได้หมดเลยครับพอติดลงไปแล้วนะครับผมลองจับ test ดูก่อนเนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างช่วยได้จริงเริ่มมีทรงนะครับแต่ว่าตอนแรกๆยอมรับว่ามันไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องใช้เวลาปรับตัวในการใช้นิดนึงเพราะจากที่เราจับเมาส์โล่งๆอย่างเงี้ยมันเริ่มมีอะไรเข้ามาติดใช่ไหมมันเลยอาจจะมี feeling ที่เพื่อนๆอาจจะไม่ชินได้ แต่พอติดไปสักพักเชื่อผมครับมันจะค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว มาในส่วนของ SHAPE SHIFT กันบ้างครับเมื่อแกะกล่องออกมาเราจะเจอกับชิ้นส่วนถึง 6 ชิ้นเลยครับพร้อมทั้งแอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดเหมือนกัน แล้วก็เขาจะมีกาวสำรองมาให้ด้วยนานๆไปเพื่อนๆใช้แล้วมันเริ่มเสื่อมเราก็เอามาเปลี่ยนได้ครับหน้าที่หลักๆของ SHAPE SHIFT เลยนะครับคือเขาจะมาเพื่ออัปเกรดรูปร่างของเมาส์ของเรานั่นเองครับเพื่อให้มัน support กับมือของเรามากขึ้นนั่นเอง บางคนซื้อมา เมาส์อาจจะเล็กไปนะครับหรือว่ารูปทรงมันยังไม่เข้ามือมากเท่าไหร่นะครับตัว SHAPE SHIFT ตัวนี้ที่มันมีลักษณะที่หลากหลายมีรูปทรงหลากหลายมาให้เราอัปเกรดเนี่ยมันก็จะช่วยเพื่อนๆได้ระดับหนึ่งนั่นเองครับเริ่มกันที่ตัวแรกเลยชื่อว่า TN1 ครับวัสดุเนี่ยเขาจะเป็นแบบเดียวกับ Grips V3 เลยตัว TN1 เนี่ยเราจะไว้ติดที่นิ้วโป้งโดยเฉพาะเลยครับมันจะมีความยืดออกมาไม่เยอะมากออกแบบมาเพื่อรับสรีระของนิ้วโป้งเราได้อย่างเป็นธรรมชาติครับปกติเวลาเราจับเมาส์เนี่ยนิ้วโป้งมันจะมีช่องว่างอะไรเล็กน้อยใช่ไหมครับแต่ว่าพอเราแปะลงไปเนี่ยมันก็จะลดช่องว่างแล้วมันก็จะรับกับนิ้วโป้งเราได้พอดีเพื่อนๆก็สามารถลองขยับหาจุดที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆวางนิ้วโป้งไว้ตรงไหนให้เรารู้สึกว่าเราจับถนัดแล้วนะครับตรงนั้นก็คือใช้ได้เลยซึ่งส่วนตัวจากที่ไปลองใช้มาครบทุกแบบนะครับผมชอบแบบ TN1 สุดเลยเพราะว่าค่อนข้างเป็นธรรมชาติแล้วมันไม่ดันนิ้วโป้งเราเยอะเกินไปนะครับมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้ากับเมาส์กำลังดีเลยก็เลยค่อนข้างชอบตัวนี้เป็นพิเศษครับต่อมาจะเป็น TA1 ครับก็คือจะใช้กับนิ้วโป้งเช่นกันแต่จะมีความยืดออกมามากกว่าเจ้าตัว TN1 ครับเหมาะกับคนที่อยากได้ความ aggressive หน่อยคือมันจะดันนิ้วโป้งมันจะล็อกนิ้วโป้งแบบว่าพูดง่ายๆคือเบียดนิ้วโป้งเราเลยนะครับมันจะค่อนข้างเข้ามือมากๆเหมาะกับการจับ claw grip ที่มีช่องว่างเยอะๆนะครับใครที่รู้สึกว่าชอบจิกเมาส์นะครับจับ claw grip แบบ aggressive ผมว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวครับต่อมาอีก4ชิ้นนะครับจะเป็นชิ้นส่วนที่ไว้ใช้กับนิ้วนางและนิ้วก้อยโดยเฉพาะเลยนะครับชิ้นแรกก็จะเป็น P1 ครับมันจะเป็นแผ่นเอียงบางๆแบบนี้เลยครับเอาไว้ใช้แปะเพื่อเพิ่มพื้นผิวเพื่อรับกับนิ้วก้อยและนิ้วนางเรามากขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะครับหน้าที่หรือ feeling เนี่ยมันจะคล้ายๆเจ้า TN1 ตัวแรกนะครับเวลาจับแล้วรู้สึกว่าไม่ฝืนไม่โดนดันนิ้วอะไรอย่างนี้นะต่อมาก็จะเป็น P2 ครับ P2 เนี่ยมีรูปทรงที่มีหลักการเดียวกับเจ้า P1 เลยแต่ว่าจะมีความชันกว่าองศาเยอะกว่ามีความยื่นออกมามากกว่าครับมันจะรับกับนิ้วนางและนิ้วก้อยเรามากขึ้นไปอีกครับอันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ชอบสไตล์คล้ายๆ TA1 เนาะแบบดันนิ้วหน่อยมีที่พักนิ้วเยอะๆนะครับและส่วนตัวต้องบอกเลยว่ามีความแปลกนิดนึงคือผมชอบ TN1 ใช่ไหมแต่ว่าพอฝั่งขวาเนี่ยรู้สึกว่าอยากได้ที่พักนิ้วก้อยนะครับสุดท้ายเนี่ยผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างชอบเจ้า P2 มากที่สุดนะครับพอใช้แล้วรู้สึกมันเข้ามือมันมีความแบบได้พักนิ้วอะเนาะถัดมาก็จะเป็น N1 ครับตัวนี้เนี่ยมันจะมีรูปร่างที่เป็นแผ่นแบนๆที่กว้างมากๆครับหลักๆเนี่ยตัว N1 จะทำหน้าที่ช่วยเพิ่มความกว้างของเมาส์เราอะไรประมาณนั้นเลยครับคือใครที่รู้สึกว่าเมาส์เราอาจจะเล็กไปอยากเพิ่มความกว้างอยากจับเข้ามือมากขึ้นแต่ไม่อยากให้มีรูปทรงที่แปลกประหลาดมาก N1 ก็จะค่อนข้างเหมาะสมครับชิ้นส่วนสุดท้ายก็จะเป็น Aggro ครับจะมีรูปทรงที่แปลกไปเลยมีความเอียงและลาดชันมากๆตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทาง SoSpacer เขาแนะนำเลยครับถ้าให้พูดง่ายๆ Aggro เขาทำมาเพื่อรับกับนิ้วนางแบบสุดๆครับคือนิ้วนางเราจะรู้สึกว่าเราโดนดันโดนล็อกไว้เลยนะครับเรียกได้ว่านิ้วนางเนี่ยไม่ขยับเลยครับตอนแรกต้องบอกเลยว่ามันไม่ค่อยชินนะครับแต่พอเริ่มจับไปสักพักมันเริ่มรู้สึก มันก็ดีมันก็ไม่แย่นะ เหมือนเราใช้แรงเยอะโดนกระทำอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าใครที่ชอบแบบความ aggressive โดนดันนิ้วเยอะๆ อยากจิกมันอยากใช้แรงกดมันเยอะๆ ผมว่า Aggro ถือว่าอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเพื่อนๆสายนี้ก็ได้ครับ จากการที่ลองไปใช้งานมานะครับ คือผมลองใช้มาทุกแบบเลยนะครับ รูปแบบที่ผมชอบสุดเลยก็จะเป็นแบบที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ตอนนี้เลยครับ คือผมมีการปรับมีการหาจุดที่เหมาะสมเลื่อนนู่นนี่นั่นแล้วก็ได้จุดนี้อย่างที่ผมชอบเลยครับ ส่วนตัวจากการใช้งานของผมนะครับผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างดีเลยนะ ตอนผมใช้เมาส์เราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแย่อะไรใช่ไหมครับ แต่พอลองมาติดจริงๆเนี่ย เฮ้ย มันทำให้การจับถือเนี่ยมันง่ายขึ้นมากๆนะครับ เมาส์ position มืออะไรต่างๆเนี่ยแทบจะล็อกไว้ที่เดียวเลย แล้วมันทำให้เรากดแม่นยำมากขึ้น เวลาเล่นเนี่ยมันจะมีความมั่นใจว่าตัว Shape Shift อย่างเงี้ยมันก็สามารถดีไซน์แบบแปะโน่นแปะนี่ตามที่เราชอบจริงๆ ซึ่งแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันเลยถูกไหมครับ คราวนี้พอเราได้เมาส์ที่มันมี shape ที่มันเข้ากับเราจริงๆแล้วเนี่ยมันทำให้เวลาจับถือมันค่อนข้างเข้ามือมากๆนะครับ อันเนี้ยคือจุดเด่นใหญ่เลยครับของเจ้า Shape Shift นะครับ แล้วก็ตัว Grip V3 เนี่ยถ้าให้ผมพูดเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมือน guideline ผมด้วยนะครับ มันทำให้หนึ่งก็คือเรารู้ว่าจุดนี้มันคือจุดที่เรากดบ่อยๆ มันจะอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่ามันเป็น sweet spot ของเรา มันเป็นจุดที่เราถนัดที่สุด เรายิงดีที่สุด เราจะถนัดจุดนี้ที่สุดนะครับ เพื่อให้เรารู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าเรากำลังจับอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลา ดังนั้นนี่คือข้อดีใหญ่ๆเลยที่ผมลองไปเล่นเกมมา ลองไปใช้เข้ามานะครับ มันค้นพบว่าเฮ้ยมันเข้ามือจริงๆ แต่ถ้าถามว่ามีข้อสังเกตไหมต้องยอมรับว่าเท่าที่ผมไปใช้มาก็มีเหมือนกันครับ SoSpacer Grips V3 ตัวนี้ไม่มีปัญหาเลยครับ ผมรู้สึกว่ามันทำได้ดีเลย เพราะว่าเขาเป็นตัวเล็กๆใช่ไหมแล้วการเลื่อนการอะไรเนี่ยมันจะค่อนข้างจะแบบมันก็อยู่ตรงนั้นของเขานะครับ มันหลุดยากเนาะ แต่ว่าพอเป็นเจ้าตัว Shape Shift นะครับ อย่างแรกที่ผมเจอเลยก็คือส่วนเว้าโค้งที่รับนิ้วโป้งของเจ้าตัว G Pro Wireless ใช่ไหมครับ พอเราติดไปปุ๊บเนี่ยมันมีความแบบมันเพเยอนิดนึง มันแบบมีร่องนิดนึงนะครับที่ผมเจอเลยเนาะ ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าเพื่อนๆอาจจะเจอได้แน่นอนนะครับ แล้วก็อนาคตเนี่ยพอมันเพเยออย่างนี้ ผมไม่แน่ใจว่าฝุ่นอะไรจะเข้าไปหรือเปล่า แต่ว่าถ้าการใช้งานเนี่ยไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดมันเปิดแค่นิดเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเมาส์ใครโค้งเยอะๆหน่อยผมว่าอาจจะเจอได้ อย่างต่อมาก็คืออย่าง G Pro Wireless ของผมเนี่ยฝั่งขวาเนี่ยมันจะมีตัวแบบ Hot Swap ให้เราแกะออกได้นะครับ บางคนไม่ได้ชอบใช้ปุ่มเสริมปุ่ม 5 ปุ่ม 6 อะไรเงี้ยนะเขาก็แปะให้มันเป็นแบนๆไปใช่ไหมแต่ว่าถ้าบางคนเกิดใช้ขึ้นมาอย่างรุ่นนี้บาง shape ของมันอย่างเช่นตัวที่เป็นตัว N1 ที่มันแบบกว้างๆหน่อยเนี่ยมันก็อาจจะมาทับปุ่มได้นะครับแต่ว่าในส่วนตัวผมไม่ได้ใช้ปุ่มฝั่งขวาอยู่แล้วก็เลยไม่ได้มีปัญหาส่วนนี้ผมก็ดีไซน์ได้เต็มที่เลยนะครับและนั่นก็คือทั้งหมดของการแนะนำเจ้า SoSpacer Grips V3 และ Shape Shift นั่นเองครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับส่วนตัวผมค่อนข้างชอบเลยนะเพราะว่ามันดีไซน์ให้มันเข้ากับมือเราได้แบบอิสระมากๆนะครับคือแต่ละคนก็จะมีดีไซน์ที่มันแตกต่างกันออกไปเนาะมันก็จะเป็น shape แบบส่วนตัวของเราอะไรอย่างนี้เนาะแล้วมันทำให้เรา เมาส์มันเข้ามือมากขึ้นเวลาจับเนี่ยครับมันแบบมันเป็น shape ที่มันเข้ามือมากๆอ่ะอันเนี้ยที่ผมชอบเลยนะ ซึ่งถ้าใครรู้สึกว่าเมาส์เพื่อนๆยังไม่ได้100%ยังไม่ได้เข้ามือมากนัก ขนาดยังไม่เหมาะกับเพื่อนๆแบบ100%แต่เราดันซื้อมาแล้วไม่รู้ทำไงใช่ไหม SoSpacer Grips V3 แล้วก็ SHAPE SHIFT เนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีให้เพื่อนๆได้ลองก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ในลิงก์ของ k m o l a c ที่ผมแนบไว้ให้เลยใต้ description นะครับก็จะเป็น Shopee ของทาง k m o l a c เขาเลยนะครับส่วนสีของเขาทั้งเจ้าตัว SoSpacer Grips V3 และ SHAPE SHIFT นะครับก็มีให้เลือกทั้ง 3 สีเลยก็คือดำแดงขาวนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกตามใจชอบได้เลย Grips V3 เนี่ยก็จะราคา 490 บาท เราก็ได้ 6 ชิ้นไปเนาะถ้าเป็น SHAPE SHIFT นะครับก็ราคา 590 บาท ส่วนตัวผมคิดว่าราคาค่อนข้างสมเหตุสมผลนะครับด้วยเกรดที่เขาให้มาด้วยดีไซน์ที่เขาคิดมา innovation ที่เขาพยายามคิดมาให้เราแล้วนะครับซึ่งทำให้เราได้คุณภาพที่เป็นแบบค่อนข้างดีอย่างนี้นะครับถือว่าค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็แนะนำมากๆสำหรับสายเกมเมอร์นะครับส่วนใครมีอะไรสงสัยอยากพูดคุยกันก็สามารถคอมเมนต์มาได้เหมือนเดิมครับแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ และก็คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับส่วนคลิปในวันนี้น่าจะครบจบทุกมิติแล้ว ผมปลาหมึกจาก Squidio ต้องขอตัวลาไปก่อนกับ SoSpacer นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆรักษาสุขภาพด้วยครับ